โอ้
โอ้โห
โห เฮ้ยทำไมมัน
โอ้โห
ยิ่งใหญ่อลังการ
อลังการใหญ่โต
ต้นไม้ใหญ่มากนะ
ใช่
เราจะโอ้โหทำไม
ฮะ
อ๋อ
แล้วเนี่ยบ้านใคร
อุ้ย
อันนี้บ้านเธอ
ลืมไปหมดเลยอะค่ะโป๊ะเลยอะค่ะคือจริงๆเป็นบ้านออมในซีรีส์ค่ะ
ใช่
อ๋อ
บ้านน้องเอิญนั่นเองซึ่งเอิญเขาจะเป็นดาราสาวรุ่นใหญ่ใจโตเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้านก็เลยจะสวยประมาณนี้
อ๋อ บ้านก็ต้องสมฐานหน่อย
ใช่
ใช่สม
ถาอะไรถาสมฐาอะไร
ฐานะ
ฐานะ
เอิญเดี๋ยวเอิญพาป๋อไปเที่ยวบ้านหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ป๋ออยากจะเห็นทุกๆมุมเลยอ่ะ
บอกเลยว่าแต่ละมุมคือมีเรื่องราวเยอะมากพี่ป๋อ
เอาเรื่องแบบที่มันแบบเกี่ยวกับความรักเลยนะไอ้เรื่องธรรมดาไม่เอานะมันไม่ฟิ
เออ
อ่ะ
นพอความฟินมันต้องต่อเนื่อง
ได้ก็ได้ก็ได้ใช่ไหมแสน
ก็ได้
นี่หลิงหลิงฟังพี่พูดอยู่ป่ะคะ
ดี
ฟังอยู่ค่ะ
ฟังอยู่เลยแบตหมดหรือเปล่า
ตั้งใจฟังมาก
เออ
เดี๋ยวคุณ
จะบอกว่าแบบ
ครับ
แต่ก่อนที่จะความจิ้นความฮอตของเขาเนี่ยจะประหลอดแตกนะคะรายการของเราเนี่ยมีของมาดับความร้อนของเขา
อ่ะ โอ้ยดีเลย
อุ้ย
อยู่ทางด้านโน้นนะคะ
เอาไปสิครับ
ไปกันเลย
ค่ะ
อยู่นี่แล้วครับ Air Carrier X Inverter Plus ครับ แอร์บ้านระบบ Inverter รุ่นใหม่ดีไซน์สวยไม่ซ้ำใคร เป็นแอร์ทรงเหลี่ยมสีดำผิว matte เรียบหรูครับ ไม่ว่าจะติดบ้านสไตล์ไหนก็เข้ากันสุดๆครับ
ใช่ค่ะรุ่นนี้นะคะเขามีระบบฟอกอากาศนะคะที่ช่วยกรองฝุ่น PM 2.5 ค่ะแล้วก็ระบบทำความสะอาดเครื่องแบบอัตโนมัติเลยแถมยังประหยัดไฟนะคะเบอร์ 5 สูงสุด 5 ดาวนะคะมอบให้ทั้งคู่ไปเล
รับไปเล
ย
ย
เลิศเกินได้แอร์คุณนะ
อยากจะไปฟินต่อ
ไปฟินต่อในบ้านเนาะ
ใช่ข้างในเขาบอกว่ามีเป็นเรื่องราว
เพราะว่ามีจุดฟิน
love scene มากมาย
อ่ะฮะ
มีหลายจุดทั้งโซฟาห้องนอนห้องครัวห้องน้ำโอ้
แหม
น้ำ
โหฟินกันจะเรียกว่าเส้นเลือดในสมองเกือบแตก
ก็อยู่บ้านจะให้ทำอะไรล่ะคะ
ไปฟินกันเถอะ ครับผม เอาห้องนี้อะไรอ่ะ
โอ้โห
ห้องเนี้ย
ทำไมต้องรีบมา
บอกเลย
ก็บอกให้มาไวๆมามันโดน
รีบรีบ
เพราะว่า
เยอะๆมี
มีหลายจุดที่ฟินไงอ่ะ
ใช่
หลาย
รีบเลยห้องนี้ห้องไร
ใช่ อันนี้เป็นจุดแรกของบ้านที่เดินเข้ามาเราจะเจอเลยต้องเรียกได้ว่าเป็นห้องที่มีความทรงจำเยอะ
ห้องรับแขก ห้องรับแขกเราเป็นแขก
ไม่ ใช่พี่หมอเป็นแขกและน้องเอิญเป็นเจ้าของบ้านค่ะนี่เลยน้องเอิญแบกมาเนี่ยเมาหัวลาน้ำเลย
เดี๋
แต่ก็ได้ไง
ยวอันนี้เขาบอกว่าโซฟา
ใส่ลงไปเลย
จุดเกิดเหตุมันอยู่ตรงนี้
เนี้ยเป็นจุดเกิดเหตุยังไงครับยังไง
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ไป
มันอยู่ตรงนี้มันแบบมันอย่างนี้แล้วมันก็
อ๋อเมาเราเมามา
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เฮ้ย
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เราเนี่ยนะเราเนี่ยนะ
แล้วคือ
ใครเป็นคนเริ่มใครเป็นคนเริ่ม
เขา
หนู
เราอะล้ม
อ้าวเราเมาไม่ใช่เหรอ
เขาเมา
เราเมาเราก็เลยต้องเริ่มก่อน
อ๋อ
ใช่ แล้วเราอะล้มเฉยๆนะคะแบบผีผลักหนีอย่างนี้ล้มแล้วเขาเป็นคนบุกหนูเองนะคะ
อ๋อเราล้ม
อ๋
ไม่เกี่ยว
เฮ้ยเราเห็นเงียบๆนี่เราไม่ธรรมดานะ
อ
คือมีทรงเงียบเป็นฟอร์มไว้แต่จริงๆเนี่ยข้างในเนี่ย
เออเออ บุกบุก
เสือร้ายหรือเปล่า
สายบุก
ใช
ไม่แน่นะ
เราเป็นเสือนะคะ
่
เออ
ใช
อ๋อนี่ก็คือหนึ่งมุมที่มี
่
love scene กันตรงนี้
ใช่แล้วมีอีกนะ
อ่ะ มีอีกไหม
มีอีกไปดู
มี
ไป
เลยปะ
แวบเลยไป
ไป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 
นี่แหละนี่แหละมาถึงละ
นี่แหละอันนี้อะไร
จุดไฮไลท์สำคัญที่บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเดินเข้ามาห้องนี้คือเกิดเรื่องใหญ่แน่นอน
อันนี้คือเป็นเหมือนจุดรับประทานอาหาร
ใช่ก็คือกิน
อ๋อ
ใช่
แล้ว
จุ
ค่ะ
มันมาเกิดซีนอะไรอ่ะ
อาร์ต
ซีนอะไร
คือ ไม่ใช่แค่นั้นค่ะพี่ๆคือพวกเราตีกันค่ะใน
อุ้ย
อ้าวตีกันตรงนี้เลย
นี้ บอกเลยว่าเลือดเกือบตกยางเกือบออกค่ะมีร้องห่มร้องไห้
ตีกันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
เดี๋ยวนะแสดงว่าเลือดไม่ตกยางไม่ออกใช่ไหมเพราะเกือบ
เกือบ
ไม่แต่น้ำตาเขาไหลไง
เฉยๆเกือบเฉยๆ
ใช
เลือ่ดไม่ตกยางไม่ออกแต่ว่ามีน้ำตา
น้ำตามันไหลใช
เหรอ
เห็นบอกว่าเขายิงไพลอตหรือว่ามีโปรโมทออกไปซีนในอ่างอาบน้ำโอ้ยตีทำไมก่อน
มี่อีกไหม
แค่อาบน้ำด้วยกันเฉยๆพี่มันไม่มีอะไรแบบนั้นนะคะ
ฮะ
เออเขาเห็นไป
มีอยู่ข้างบนป่ะ
อยู่
แล้ว
มีไปดูกันค่ะ
ข้างบนค่ะ
ไปไม่ต้องไปนะสองคนเนี่ยไปดูเองไป
นี่เรากำลังไปห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะบอกเลยว่า เป็นซีนแรกที่แฟนๆได้เห็นกันเลยนะแบบเป็นซีนเปิดตัวของพวกเราสองคน
อ๋ออ่างเขาก็กว้างใหญ่ไงเขาก็อยู่สองคนได้ไง
โอ้โหมันเหมาะมากค่ะ
ฉากนี้
เหมาะกับการทำอะไรคะ
มันเหมาะมาก กับ
มันชวนจิ้นจริงๆอะพอ
เนาะ
มันเหมาะมากค่ะ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่เราจะต้องมาอาบน้ำร่วมกัน
ก็เป็นแฟนกันแล้วเราจะ
อ๋อเป็นแฟนกันแล
อ๋อตกลงเป็น้แฟนกันแล
ทำอะไรก็ได้
ว
ยังไงเลยลงไปสักนิดได้ไหม
้ว ยังไง ยังไง
ก็
อ๋อนี่ถ่ายแล้วเหรอคะ
ถ่ายแล้วค่ะ
ไปแล้ว
รายการของเราฟรีสไตล์
จำลองเหตุการณ์หน่อย
ขออนุญาตปีนเข้าเล็กน้อยนะ
เชิญค่ะ
ครับผม
จริงๆปีนเข้ามาหมดเลยก็ได้เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรน้องโชว์ก่อนเดี๋ยวพวกพี่เข้าตาม
เออ
อันนี้อาบน้ำเฉยๆมีเมามาก่อนไหมมีไหมไม่มี
ไม่มี
ไม่ม
เขาเป็นแฟนกันีแล้วไง
เป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นแฟนกันแค่อาบน้ำกันมันก็ไม่เห็นจะผิด
มันก็จะมี
ใช่
ปกตินะคะ
ฟอง
มีฟอง
มีฟองก็แบบเป่
แล้วก็เป่า
อ่
าอะไรอย่างเงี้
อ๋อเล่นการ
าเล่นกั
ยมันก็จะมีแบบ
อะไรอย่างเงี้
น
ฟองอยู่ตรงนี
ย
หัวเราะคุกคิก
้แบบ นิดนึงก็เล่นเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือ
เออ
หวานไหม
แค่นี้เนอะคือแฟนคลับเขาก็สมใจแล้วนะเข้าใจไหมคือเขาก็อยากเห็น
เนอะ
moment แบบเนี้ยไม่แล้วมันมีการเตรียมกันอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้น่าจะว่ายน้ำมันมีการเตรียมกันก่อนไหมว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนหลังอย่างเช่นหอมแก้มจุ๊กจิ๊กหรือว่าว่ากันไปตาม
ไม่ ไม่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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
feel เลย
ว่ากันไปตาม feel ค่ะพี่นาย
เปิดเพลงแล้วก็ตาม feel เลย
ใช่พี่นายเขาบอกว่าเนี่ยอะ
อ๋อ
blocking มันประมาณนี้นะห้ามเกินตรงนี้ห้ามเกินตรงนี้แล้วแบบจะให้ทำอะไรบ้างแล้วที่เหลือเขาก็ปล่อยฟรีเลย
อืม
เออ
อืม
คือเราจะทำอะไรก็ทำเหมือนพอพี่นายเขาให้เราเล่นกันเองเลยแบบไม่มีเขาเรียก
ค่ะ อืม
อืม
ว่าอะไรนะ
อืม
improvise เอาเองเลยอะไร
อิมพอไว้
ใช
อย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่ฉากอาบน้ำอย่างเดียวคือฉากบนเตียงฉากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้
่
improvise เองเลยก็คือ
อืม
บอกแค่อะเอาประมาณนี้นะเอาเลเวลนี้นะแล้วก็ให้พี่หลิงลุยเลยค่ะ
อืม
นี
หลิงลุยอีกแล้ว
หลิ่งลุยอีกแล้ว
เขาเลยกลายเป็นเสือไง
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น
ลิงขาลุย
ลุยเก่ง
<laughs> เออ
เดี๋ยวก่อนนะขอถามไม่ใช่ในละครใช่ไหม
ในละครจะใน
ในละคร
ในละคร
ละคร
นี่พี่
ถึงแม้
ดู เขาไม่ถูกเลย
ว่าตัวจริงเราจะดูพูดมากมากกว่าแต่ว่าคนนี้คือแบบขาลุยสุด
ค่ะ
ในละครอะ
ก็นี่ไง เขาถึงไม่พูดไงเขาเรียกว่า
นิ่งๆ แต่ลุย
เสือซุ่ม
เสือส้มเออถูก
อยาก
ใช่
นี่ขออนุญาตนะขอเข้าไปด้วยได้ป่ะ
เมา
นะเชิญฮะ
อยากฟินด้วยอยากฟินด้วยไง
เชิญเชิญ
เชิญฮะมันใหญ่นะเราสามารถจะทำอะไรก็ได้อยู่ตรง
โอ้มา
อ๋อ
นี้
โอ้แค่พี่ลงมาน้องโอ้ยใจเย็นใจเย็นหนู ร้อนใช้ได้นะเขาบอกว่าเรื่องนี้มีฉาก love scene แล้วก็หลายเลเวลหลายระดับและแบบหนักหน่วงหน่วงที่สุดเลยดีกว่าข้าม step ไปเลย
คืนนี้จ้ะเมาจ้ะตะกี้นี้
เม
อ๋อที่
บทขยี้
า
โซฟา
ใช
ใช่
่
บอกเลยขึ้นมาแบบหมุนอย่างนี้หมุน
เริ่มจากโซฟาขึ้นบันได
อุ้ย อุ้ยมีหมุนด้วยเหรอ
หมุนเลยเขาจับเราหมุนแล้วโยนลงเตียง
หมุน
ไอ้ยะ
เออ
เลย
แล้วก็ล็อกแขนไปเลย
อย่างนี้เลย
มันยากไหม
อันเนี้ยยากสุด
สักกระดึ๋มมากคือหนูแบบ
เอออันเนี้ยยากที่เป็นแบบเลเวล
หนูไม่คิดว่า
เขาเรียกว่าอะไรดูเดือด
ดูดดื่ม
อ๋อ
สุดๆอันนั้นอันนี้ยากปรึกษามีปรึกษาพ่อหลิงก็แบบ
ต้อง อะไรอะ
หลิงก็ไม่ได้แบบ
ชาเชีย
ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วยิ่งหนูยิ่ง คือแบบไปไม่ค่อยเป็นเท่า
เออ
สมกึกสมกัก
ไหร่แบบ ใช่แล้วหนูก็คือตอนแรกอ่ะคือหนูเงียบมากหนูเป็นท่อนไม้จนพี่นายต้องให้ไปพากเสียงทับอ่ะ
เออ
อ๋อเหรอ
คือหนู
เข้าใจนะ
เออมันก็เกร็งอะเนาะ
ว่ามันอาจจะแบบคือเรื่องนี้ทั้งคู่จะต้อง
มีขอนไม้ ขอนไม้ปะ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าก่อนอื่นนะต้อง
ชมบ้าน
ชมห้องน้ำห้องนี้มากเลยนะสะอาดทุกซอกทุกมุมจริงๆนะฮะ
อ่า
อย่าบอกนะ
สวยงามมาก วันนี้มีของมาให้ด้วย
อย่าบอกนะ
ต้องบอกเลยนะโดยเฉพาะห้องน้ำห้องนี้เนี่ยดูคลีนแล้วก็น่าใช้มากๆเลยทีเดียวนะครับแสดงว่าต้องดูแลแล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำได้ดีมากๆเลยทีเดียว
อยู่นี่แล้ว ถ้าเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องงานบ้านนะครับและอยากให้บ้านเราดูสะอาดเป๊ะไร้ฝุ่นอยู่ตลอดเวลาครับนี่เลยครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้านมาจิคลีนจัดเซตใหญ่มาให้เลยครับทั้งใช้ทำความสะอาดพื้นทำความสะอาดครัวและห้องน้ำนะครับสามารถขจัดคราบสกปรกได้หมดจด
มาจิคลีนค่ะเขามีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะคะตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ
เพราะว่างานบ้านไม่ใช่งานของใครคนใดคนหนึ่งอีกต่อไปครับมาจิคลีนสนับสนุนคลีนเท่าเทียมเชิญชวนทุกท่านนะครับมาช่วยกันทำความสะอาดบ้านมาจิคลีนคลีนง่ายคลีนได้ทุกคนครับ
ครับวันนี้มอบผลิตภัณฑ์มาจิคลีนให้ทั้งคู่ไว้ใช้ทำความสะอาดบ้านไปเลย
รับไปเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ลุยต่อไหม
ใช่
มีอีกหลายห้อง
เขาจะคุกกัน
เขาจะคุกกัน
อ๋อเขาจะคุกกันใช่ไหม
กัน
ใช่ไปดูเขาคุกเถอะ
ใช่
ไปคุกกัน
เหงื่อแตกไปหมดแล้วทีเนี้ย
ใจเย็นนะคุณโอ
ตีท้ายครัว